สวัสดีค่ะพวกเรานันหงหยก AF10 นะคะ
สวัสดีค่ะพวกเรา NanHongyok AF10 ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็พวกเราสองคนก็อยากจะมาขอบคุณนะคะสำหรับใครก็ตามทุกคนเลยที่ซื้อบัตรแล้วเนาะกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราสองคนนะคะ มีคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า NHY Journey of Us นั่นเองค่ะ
NHY Journey of Us ค่ะ
ยังไงก็ยังมีเนาะมีโอกาสได้จองอีกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีบัตรไว้ครอบครอง ไม่ได้มีตั๋วรถไฟไว้ในครอบครองเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเพราะเราเต็มที่กันมาก
ใช่
วันนี้ก็เราก็ไป sound check กันเนาะก็มีหลายเพลงเลยที่ โห หืดขึ้นคอมากค่ะ แต่ก็เต็มที่แล้วก็
แล้วมันต้องออกมาดีแน่
ใช่ๆเรามั่นใจเพราะว่าได้กำลังใจทุกคนนะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากกับแบบว่ายอดบัตรที่แบบเราก็ภูมิใจเนาะไม่คิดว่าจะมีทุกคนมาแบบสนับสนุนพวกเราขนาดนี้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วันที่
ๆ 25 พฤษภาคมค่ะยังไงก็อย่าลืมรีบจับจองกันเนาะมาแสดงพลังมีออกมาให้เยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีครับ